สองพี่น้องญาติกันกินทอดไข่พี่น้อง อร่อยยังไงได้แซ่บยังไงได้พี่น้อง โอ้ย สิหมดจานเลย กินแต่ข้าวอันไหนอะ อีหล่านะกินแต่ข้าวบ่ เอาอีกบ่ข้าวนี่ เอาอีก แม่นบ่
อีก
นี่ยังตัวอยากกินแต่ข้าวบ่มิว ไข่บ่กินบ่ โอ้ บ่กินบ่ อีหล่าบ่อยากไข่บ่ เออ อยากกินแต่ข้าวหุงนะ
อย่ามาข้าว
เออ ปุ๊บ กันเป่าข้าวจ้าว สองอ้ายน้อง ฮ้อนบ่ เย็นแฮง เย็นแฮง
แควแควแคว
โอ้ย อย่าเฮ็ดคำใหญ่ติ
บ่มี บ่มีทอดแต่
บ่เอาดอก มันเผ็ด เอาเยอะ
เอา
มันสิบ่เผ็ดติ กินข้าวกับซอสพริกก็กินบาด บ่ได้มีหยังดอก กิน กิน อย่ามันเหี่ยเด้อ พอแล้วล่ะ กินเด้อ ในบ่วง ในบ่วงเจ้าน่ะ ร้อย กิน
เอานำ
บ่ กินข้าวสิตีกัน บ่หมดนะ กิน กิน กินมิว ในบ่วงเจ้าน่ะ ลวกกินโลดน่ะ เออ นะ โอ้โห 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 แซ่บ เฮ็ดนั่นเยี่ยม แซ่บบ่ แซ่บ โอ้ โดย กินได้ไหม บ่เผ็ดซ้ำ ตอมลงใน ตอมลงในข้าวนะ ตอมลงในจานนะ ตักเอา โอ้ เป่าลูกเป่า แซ่บบ่ แซ่บ กินก่อน กิน บ่ใส่เด้อ มันเผ็ด หมากพริก ใส่ซอสพริกให้เพิ่น มาเอา เอาไว้ หมด มันหมดละ กินโลด กินโลด กินไว้ กินไว้ กินแต่ข้าวซื่อๆ ก็พากันกิน ไอ้ก่อนเผ็ดบ่จักนี่ เยอะๆ พากันอิ่มแล้วบ่จักนี่ อึ้งตึงแล้ว สิอิ่มแล้วบ่ เบิ่งหน้ากัน
อิ่ม
เอากินแล้วแม่นล่ะ กิน
อิ่ม
กิน เดี๋ยวน้ำเด้อ ถ้าอยาก
เอาอีก
คันเผ็ดแล้วกิน
ไข่ก็สิเบิด
เบิดก็พอดีอิ่มเลย น้อง โอ้ พาดพื้นเมื่อกี้นี่ โอ้ หลานชายมา หม่องนี่พี่น้องเอ้ย มันลื่นตึ้มรถ กินบ่กิน อีหล่ากินแต่ไข่บ่ กินแต่ข้าวบ่ล่ะ กับซอสพริก โอ้ ประหยัดแต่เนาะ บ่เปลืองไข่แล้ว ไอ้ก่อนนี่กินไข่เยอะ ป๊อด คำตาสวด นี่ยังคือคำใหญ่แต่ไอ้ก่อน กินแล้วก็เล่นเนาะ กินข้าวอิ่มพากันเล่นได้สองอ้ายน้อง
มาละ
โดย น้องบ่เอาดอกไข่ น้องบ่กิน ลาวบ่กินจักเทื่อ น้องมิวลาวบ่กิน ลาวกินแต่ข้าว ให้น้องนำข้าว
บ่
ปานสิกินหมด เฮ็ดพะโล้ติ โอ้ อย่าตีกันเด้อ เอาอีกบ่ข้าวนี่ อิ่มแล้ว ยังกินข้าวดีดอกก็แซ่บอีหลอนี่ บ่มีหยังกินกับก็แซ่บแฮงอีหลอนี่ อิ่มแล้ว เออ ให้อ้ายน้องกินมัน อิ่มแล้วน้องกะ อ้ายก็อิ่มแล้ว อิ่มหมดแล้วพี่น้องเอ้ย คือสิหมดแล้วพี่น้อง ฝน ท้องฟ้าแจ่มใสเลยพี่น้องเอ้ย ว่าในมืดมันมืด ตกนำพี่น้อง มื้อนี้แจ้งก็ยังมืดอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าสิมาอีกบ่ เขานะออกเต็มท่งแล้วพี่น้อง โอ้ เขาออกเต็มท่งแล้ว โอ้ อย่าฮ้ายกันเด้อลูกเด้อ เด็กน้อยเล่นนำกัน กำลังเป็น เอาบอมสั้น
โอ้ย ตัวนี้มันนี่ไง
โดย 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 มันวิ่งบ่ วิ่งได้แล้ว คันมีถ่านมัน มันตายแล้วอันลูก
เห็นอยู่นี่
เครื่องเล่นเพิ่นจักหยังเป็นหยังบาด โอ้ หลังจากกินข้าวแล้วก็เล่นบาด นั่น นั่น ขาวๆ นั่นแม่นบ่
แม่น
เออ ให้น้อง เออ เอาปันกัน คนละ ให้น้องนะ อันนึง ใส่ติด
กันนะ นี่ นี่ นี่
พากันเล่นพี่น้อง โอ้โห โอ้ย ติดอีหยังนะบาดนี่
เว้ย
กินข้าวแล้ว โดย กินข้าวแล้วก็เล่นนำกันละบาดพี่น้องเอ้ย กินข้าว กินข้าวกับ
เย้
ซอสพริก มาเขียบนะ เขียบเจ้าบ่ลูก
นี่วะ พี่มาจัง
กินบ่ อย่าเฮ็ดค่อย มาเขียบลายพี่น้อง กินกับบ่ไหว ลูกชายเล่นอยู่ อย่าเล่นลูก อย่าเล่น เอาไว้มันกิน พ่อสิกินดอก เขียบ
พ่อมาเลย
อย่าดื้อติ แดดออกมาแล้วบาดนี้ แจ่มเลยพู้นเนาะ แดดแจ่มเลย ไคแด่บาด ท้องฟ้าแจ่มใสแด่ ตกกะดอกกะเดี้ยเนาะ ตกหลายมื้อเติบ แต่ละมื้อ
โอ้ น้องมิวเมือเร็ว ขี่จักรยานนะพี่ เอ้ย ขี่จักรยานไปเมื่อเลย เดี๋ยวเอามาขึ้นดอก
โดย
ว่าจริงเหรอ ทุกคนซ่อมจักรยานใหม่ โตนั้นหมุนเลยเนาะ
โดย
โตนั้นหมุนคือกันนั่นน่ะ เห็นเนาะ โตนั้นเห็นเนาะ
น้องเมือป่าเล่นคนเดียวแล้วพี่น้อง ลูกชาย มาจะกินข้าวแล้วก็เล่นคนเดียวบาดนี้ จักหน่อยก็น้องมาดอกลูก เล่นโลด เครื่องเล่นลาวน่ะมีทุกอย่างเลย บ่มีเงินย้อนซื้อเล่นเด้พี่น้อง อันละ 10 ละ 20 ก็หมดหลายเติบ อันนี้ก็ อันนี้จะห้ามซื้ออยู่ไสวะ อันเครื่องบินตัวนี้ มันใช้ถ่านบ่เครื่องบินตัวนี้
บ่แม่น
เฮ็ด
อันนี้บ่แม่น มาจากต้นมะขาม
แต่เก็บมะขามพุ้น อยู่โคราชพุ้น อ๋อ
อันนั้นมาจากฟอง นี่เปลืองไร อันนี้เปลืองไร เป็นไร นี่ต้องดึงเชือกมาแบบนี้ค่ะ ผูกนี่เด้
แม่นบ่
ขา
ใส่
นี่ค่ะ เอ้ย ให้แบบนี้มันกะ อันนี้สิหมุนมาดิ ต้องถือเอา ถือมันหมุนนี่มันวิววิวแบบนี้
โอ้
อันนี้มันหมุนเองไง มันหมุนเอง
โอ้ เว้าจริงจังเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้เด้ เสร็จแล้วคือหยัง
หยัง
มันคือหยัง
ปลาฟอง
เนี่ยปลาฟอง อันนี้คือหยังเสร็จแล้วนี่ อันนี้คือหยัง มันคือหยัง
น้ำปั่นดิน
ปั้นดินบ่
มันน้ำมัน
ดินน้ำมัน
เออ ดินน้ำมัน
มีแต่ของหะ อู้ อิหยัง โตหยังเสร็จแล้วนี่ โตหยัง
แมงป่อง
แมงป่อง อ๋อ ก็รู้จักว่ะ โตหยังเสร็จแล้วนี่
ฮะ อันนี้ทหาร มองเฮ็ด มองหาทหารโจร
แม่นบ่
นี่
ทหารยิงโจรบ่
นี่ อันนี้เป็นโจร
อ้าว เสียงไฟไหม้ล่ะ
ยุง
มาเล่นลูก มาเล่นนะอ้ายมา เฮ้ย เมื่อยเด้ ไปมา ไปมา เล่นโลด สิไปมา ไปมาแท้ เล่นนำกันโลด เลย
อย่าเอานี่มานำ
เออ มานำ เล่น เล่น เล่นโลด เล่นโลด
ไม่
ฮะ
อันเดียว
อีหยังลูก
นี่นะ
เออ ฝาตังนะ เออ เฮ็ดหยังมัน
ยัง
เจอแล้วฝาตัง
เนี่ย
โตหยังบาดนี้นะ
โตบักกะสัง
โตหยังนะ
บักกะสัง
อิหยังบักกะสัง
บักกะสัง
มันคือหยังบักกะสัง
นี่ อันนี้มีเขาเด้อ นี่
แม่นบ่ อ๋อ
คือไก่นิดนึง อันนี้คือไก่นิดนึง
แม่นบ่
อันนี้หู
บ่
หูมันยาวเลย
โดย
นั่งเล่นนี่ นี่นะ
ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี
แม่นนะ